สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขามาค่ะพี่วันนี้หนูได้พระบูชามานะคะ เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะคะ พี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ พี่นะคะ เอาดูเป็นพระกุก่อนก็ได้ค่ะ พี่เป็นพระกุยุคธราวดีนะคะ พี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ พระกุยุคธราวดีนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขานะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้กันเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นพระกุยุคธราวดีค่ะ พี่ขานะคะ เนี่ยค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,500 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาเก่าจริงๆค่ะ พี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะ พี่แต่รู้ว่าเป็นพระกู่ยุคธารวดีนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ พี่ขานะคะ เป็นพระกุยุคธารวดีนะคะ พี่ขา 1,500 บาท ปลายทาง 50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็น วัดพระแก้วค่ะ พี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ วัดพระแก้วองค์นี้นะคะปีพี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่นะคะ วัดพระแก้ว 1,300 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่นะคะ ให้ดูกันช้าๆเลยนะคะพี่ ช้าๆชัดๆเลยจ้า 1,300 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยจ้ะพี่ขาวัดพระแก้วจ้ะพี่ 1,300 บาทจ้ะ หาของฝันเป็นของฝันวันปีใหม่ให้เพื่อนได้นะคะ พี่ขานะคะ พระราคาย่อมเยานะคะ พี่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ขานะคะ จะซื้อเป็นของฝันให้เพื่อนก็ได้ ให้พ่อตาแม่ยายก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ ต้องวัดพระแก้วค่ะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนนี้กุมารองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ กุมารอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่จำไม่ได้ว่ากุมารของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ จำไม่ได้แล้วค่ะ พี่คุณลุงเขาก็บอกมานะคะ แต่รู้ว่าน้องถักเปียสองข้างนะคะ พี่น้องจะมีเปียสองข้างนะคะ พี่ขาปากแดงๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานิมนต์น้องได้นะคะ พี่น้องไม่ดื้อน้องไม่ซนนะคะ พี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะ พี่ขานะคะ กุมารตัวนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาคุณลุงเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเต๋นะคะ พี่นะคะ เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋ตัวนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะกุมารหลวงพ่อเต๋ตัวนี้นะคะ พี่ขานะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขากุมารหลวงพ่อเตค่ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นิมนต์ไปได้นะคะพี่ขาน้องไม่ดื้อน้องไม่ซนค่ะนิมนต์ไปแล้วค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่นะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ให้ดูคร่าวๆช้าๆก่อนนะคะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขากุมารหลวงพ่อตีคงทองนะคะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูพระองค์เล็กๆกันต่อนะคะ แป๊บนึงค่ะพี่ ปรับก่อนนะจ๊ะ ปรับลงแป๊บนึง องค์เล็กๆก็มีนะคะวันนี้ค่ะพี่ขามีพระดีๆเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่องค์เล็กๆจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะสลอดกอ เนี่ย มันจะดังอย่างนี้ค่ะพี่ น่ะ ดังอย่างนี้นะคะเม็ดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เม็ดนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เขาเรียกว่าสลอดกอนะคะพี่เขาจะเรียกว่าสลอดกอจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะดังอย่างนี้ ตามภาพเลยค่ะพี่ ดูเสียงเลยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาลูกสลอดกอค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาคุณลุงเขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อรุ่ง ตะกรุดหลวงพ่อรุ่งอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อรุ่งค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบเก่าๆนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ตะกรุดอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาท600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นช่องหมูป่า ช่องหมูป่านี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาช่องหมูป่าจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระบูชาขนาดเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอไว้ที่700บาทค่ะพี่เป็นก้นดินไทยนะ องค์นี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่นะคะ จะเขียนอยู่พศ2452หรือ2442ไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ นะคะ เอานี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ นิมนต์จะตั้งหน้ารถก็ได้หรือจะตั้งบนหิ้งพระจะตั้งโต๊ะที่ทำงานก็ได้นะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้เล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ตรงปลายจะมีรอยจานนะ ตรงปลายด้ามจะมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่รู้สึกว่าจะมีพศเขียนด้วยนะคะพี่2456หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะ มาค่ะองค์เล็กๆต่อ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ดูตะกรุดเต็มเลยค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นตะกรุดอย่างนี้ขุนแผนอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขารู้สึกว่าจะมีพระอยู่3องค์ นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ เนี่ยค่ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะพี่วัดฉลองภูเก็ตนะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะพี่วัดฉลองภูเก็ต ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังตะกรุด อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ปิดตานี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ฝังตะกรุดอย่างนี้เลยนะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้จะมีคนอยู่4องค์นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาองค์นี้จะเป็นกิ่งหลวงปู่หมุนไหมเนี่ย ใช่ไหม ปุโตะปุโตะปุโตะขอโทษค่ะพี่เนี่ยปุโตะ เนี่ยปุโตะอ๋อใช่มีต่อเต่า เป็นกิ่งปู่โต๊ะนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ กิ่งหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะคะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะพี่เนี่ยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทต่อโค้ดด้วยนะคะพี่ใต้ฐานจะต่อโค้ดนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขากิ่งหลวงปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดลอยน้ำค่ะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดลอยน้ำองค์นี้นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จหยกสีเขียวค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ สมเด็จหยกสีเขียว 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะฝังตะกรุดเล็กๆอย่างนี้เต็มหลังอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนื้อจะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,000 ขอโทษค่ะ600 บาทค่ะ เนื้อจะเป็นสีเหลืองค่ะด้านหลังจะเป็นตะกรุดขุนแผนหลวงปู่ทิม600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญพ่อนายนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อนายจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเสียงอะไรเมื่อกี้ มีสองหน้านะคะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะรูปหล่อนี้นะคะพี่พิมพ์สองหน้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคเป็นกระไหลทองนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะมี โรโรอย่างนี้นะคะแล้วก็เขียนพศหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่2473นะเหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่ มีแปะทองหน่อยๆนะคะพี่ขาตามองค์ค่ะพี่นะคะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญขอไว้ที่500 บาทค่ะ หลวงปู่บุญองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะ เหรียญปู่เอี่ยมนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่เหรียญปู่เอี่ยมค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ปิดตาชีโบค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ องค์นี้เป็นปิดตาแร่บางไผ่ค่ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่ปุหนังนี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปุหนังองค์นี้นะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระปุหนังค่ะพี่เป็นพระกุนะเป็นพระกุแต่เขาเรียกว่าพระปุหนังค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา โอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพระคุณช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ